อ่าตัวพี่น้องกลับมารอบ
บ่ได้กินเผยเทิดบัดนี้พี่น้องว่าให้บ่พ่อแพทย์บ่เต็มก็เลยใส่ของพ่อน้องแพทย์ว่ะ
แรง
อันเจ้าน้อยพ่อน้องแพทย์เราก็มา
บางเทื่อกับเพิ่นกำลังมา รถเพิ่นติดบ่ได้ตอนที่ว่าออกมาฮะ
โอ้ยเขาติดได้เซยเขาเก่งกว่าเจ้าอีก
เนาะ
ขอให้พ่อน้องแพทย์มาแล้วนั่นๆๆเรามาเลยถ้าพ่อน้องแพทย์ตายไอ้หัวโลนก็ตายคือกัน
ไปเบิ่ง รถรถ
บ่รถเพิ่นติดบ่ได้
วันคนได้รถ
ถ้ารถเราตายรถสิเจ้าก็เมื่อมาได้คือกันอยู่นี่นะ
หอยเบ้
จะเหลือบ่
หอยไก่พี่น้องเบ้ไก่เบ้เบ้ออกบ่มันมาหมายเลย
เอ้ยหอยไก่มันหมายให้บ่
หอยเบ้
หอยหมา
ข้อยก็คิดว่าเพิ่นมาแล้วข้อยออกมาแต่ป่าข้อยเดี๋ยวขึ้นหลังบ่เห็นรถเพิ่น
อืม
ข้อยก็เลยมารถพอน้องแขกติดบ่ได้ มันเบิดน้ำมันบ่ข้อยว่าเบิดน้ำมันว่าจังได
ไอ้กับไพ่ พอในเรื่องเงินนะ
เอาไปซื้อไปช้าง
ยังเมื่อ เอาไว้ชื่อๆนี่แหละเอาไว้ควันทง
หมูก็บ่มีเนาะ
หมูกับบ่มีคันสิหยอดหมูกับบ่มีบัดนี้ฮะ
บัดนี้นะคอยเฮ็ดเดือนอะไรๆลงทุนให้คอยหน่อยเด้อ
ขายเครื่องบ่
เด้อ
เจ้าสิขายไปสั่ง
ขายให้ผู้ใดคือบ่เห็นมีผู้ใดย่างมาเลยนี่
เจ้าสิขายไปสั่งอันสบาย
คอยจะออกไปขายนอกข้างพู้น
เลาะขายบ่
บอกแม่นเออถ้ามีรถจักรคอยสิ <laughs> คอยสิเป็นตลาดน้อยเองไม่ต้องห่วงฮึ่ม
บ่อยากได้บ่อันเครื่องตัดหญ้านะเครื่องตัดข้าว
เอ้าถ้าไม่เถิดมันเลยเขาก็ไม่ได้อยากได้เขาอยากได้โหลด
เอ้ยเอ้ยเทิดยังเอาอยู่ว่าเครื่องตัดข้าวนะ
เออ ได้เครื่องตัดเขาเขาอยากได้โหลด
หู
อ้าว
บ่แล้ว
บอกแล้ว
รถ รถจักรยานบ่
เลขบ่เห็นบ่เห็นบอกเลขซะนะแต่ละมือบอกเลขมันบ่ถูก
บอกเลข
คอยไม่ได้บอก
อยากได้ บอก
คันให้เธอได้เครื่องตัดหญ้าคอยอยากได้โหลดเอาคันบอกคอยก็อยากได้แนวสีดกาหญ้าเอา
โอ้มันเป็นพิษ
อ้าว
เครื่องตัดหญ้าน่ะเราไว้มาเกี่ยวข้าวรับจ้าง
แล้วรถคอยก็อยากไปสบายคือกันคอยไม่ได้ยังหยาง
เจ้าก็อาศัยเอาเงินนำเราใช้
บอกไอ้เธอเราไม่มีปัญญาซื้อให้คอยขี่หรอกมีแต่อยากให้เขาช่วยเรือเพิ่นแต่คอยไม่ได้ได้อหย่าง
จะนอนอยู่เฮือนก็เฮือนเพิ่นแล้วเฮ็ดเอ้ยใบเอ้ย
เพื่อนไผแล้วบอกเธอ
แม่น
มันบอกแม่นเพื่อนไอ้แม่นเฮ็ดให้พี่น้องของไอ้แม่นทางประเทศนอกคุณเฮ็ดให้
แม่นบ่
เว้ยไอ้แม่นเราบ่เอาคอยแล้วเราก็ให้เดือนให้น้อยมาเคินเอาน่ะ
ใช้
มันบ่ดีสิบอกแล้วเข้าบ่ดีมองใด
แม่นบ่
เลย
คือจบแห้งเนาะไอแมนเนาะพ่อดมหำแล้วได้แบบนี้นะ
เว้ย
ว้ายว่าหยอกสบายบกกล้าพี่เนาะบ่เทิดนี่แหละเราเฮ็ด้
โอ ยเอาบักเดินน้อยใจ
เฮ็ดให้บ่เทิดน้อยใจเรางอกแล้วบัดนี้ฮะหอมแก้มแล้วได้ไหม
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
บอกอะมาขอห้องดิห้องแกว
แน่
บ่บ่บ่เหม็นน้ำลาย
เบื่อ
เจ้าของเว้าให้อาเถิดน้อยใจ
อิ่มแล้วเฮ้ย
อาเทิดยูบเนาะ
ฮะ อิ่มแล้ววะ
ยิ้มแล้วนะยิ้มนะ
ไม่ได้จะกินดอกเสียไว้
อืม
โทรหาเมียนะ
เมียโทรมา
ปีกองแรงข้าวต้มขนมเลยได้มันร้อนมืด
ไอแมนบอกให้คอยไปกินน้ำเป๊ปซี่อยู่วัด
เบิดแล้วมันเอาไปสิแม่นยัง
ไอแมนไปซื้อกินนี่เจ็ดสิบพันเอาเลยเอาเด้อ
อยู่ตลาดได้ช่ะเออเออเออ
หางไหมบ่มีเดี๋ยวนี้ฮะเนาะ
หางไม้อยู่น้ำคอยพี่ผู้ใดอยากได้อย่านะ
โอเคโอเค อืม
เราให้จะซื้อหมางไหมบ่
อืม
หมากไม้บ่มี มีแต่หากไม้
นำไปทิมทางบัดมีแต่อัน
หมากกระป้อม
หมากไหม้อันอันนั้นได้อันเบา
กับหมากกระบก
หมากเป็นน้ำนะ
เขาเฮ็ดเขาเขาเฮ็ด อันนี้นะมีมะขามป้อมแล้วเขาห่อเมียงหมากแล้วเขาใส่ในมังยมแล้วเขามีไม้เสียบเสียบเสียบคอยเคยเฮ็ดอยู่
มันมาใหญ่พูดว่าหมากเป็นน้ำ ไม่หมากอันเป็นหยังหมากหมากทุเรียนบ่หมากเป็นน้ำนะ
เออหมากทุเรียนก็จะกินเด้
มันบ่แซ่บมันเหม็นแพงกันแล้ว
มันแพงเนาะ เออหมากทุเรียนอะไรที่แพงที่สุด
มันเหม็น
เว้ยเห็นเขาเฮ็ดขนมห่นนะซื้อมาให้เขากินเด้อลูกอมขนมห่นนะแต่มันมีทุกอย่างเลยมากทุกอย่างเลย
บ่เหม็นบ่
ขนมฮ้อน
มากพอกมากเปล่ามีหมด
จักฮอดขนมฮ้อน
คือว่าอยากคู่อันทีเด้มื้อนั้นว่าอยากขนมปิดชื่อขนมปิดมาให้ว่าอยากขนมฮอน
เขาจะกินขนมห่อนอีก
เฮ้ยจะกินบักทุเรียนอีกแล้วเพิ่น้น่ะ
โอ ย
มันมีครบเลยนะฮันนะ
มีรถอย่างแน่เหรอ
มีรสรสรสเค็มรสนัว <laughs> รสแสบรสจางรสจืดมีหมดอยู่หัน
จะบอกแล้วว่ามีรสช็อกโกแลตผมนะ
รสช็อกโกแลตบ่มีในขนมฮอนนั้นเนาะ มีแต่มักพร้าวมักถั่วเรียน แล้วก็มักหยังแหน่มันมีหลายอย่าง
จักเบิดเจ้านี่จื้อดี
เว้ย
ข่อยจะยอมแล้วข่อย เราจะข่อยมีรสทุเรียนรสจืดรสจาง
ตะกี้นั่นอันเขาเจ้าไปตลาดนัดบ้านจุซุ่มนะสุกอยไปเฮ็ดหนทางนั่นสุกอยอยู่ซอยเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าขี่รถไถขี่รถไถไปแน่อันนั้นสุกอยเฮ็ดหนทางเลยผู้ได้รถผู้ได้เอาไปนี่สุกอย <laughs> สุกอยลาดเอาเงิน
ตัดเอาเงิน
สุกอยอยู่สุกอยอยู่ซอยสุกอยไปหนทางเลยอยู่ซอยเขาอีกเขาขายอยู่หันเด้
โอ้
<laughs> สุกอยแปลงทางให้เขาไปค่ายเครื่องได้อยู่บ้านอยู่จุดซุ่มลำถ้วยน่ะ เอ้ยตะกี้มีแต่คนนะพี่แล้วไปขายอยู่พุ่น
มันทางยากเนาะ
อืมเลยสกอยนี่ อยู่ซอยจะตายไปมันเลยเงินบุละสิบพันบุละห้าพันเขาเอาให้นะเว้ยบอกคุ้มค่าเลยสกอยช่วยเหลือเขาน่ะ
บ่คุ้มค่าครับ
<laughs> บัดเขาวันนี้เราช่วยเหลือสกอยมาได้เลย พอคอยไปขุดจุเราเราลังคดเลยไปขุดขุดหนทางให้เขาไป
ตายเดี๋ยวนี้นะเพออืดเดี๋ยวว่าถ่าข่อยข่อยมวยไปเดี๋ยวนี้รถข่อย
ป้าให้ปลาขาวแปลงแล้วออกไปยังเอารถฮะ มันบ่ได้อันนั้นได้นะป้าให้เขาแปลงรถย่านเขาลักเฉพาะ
บอกเขาบหลักนึงเนอะ
บอกพ่อแพทย์พี่น้องเกิดเรื่องไม่คาดคิดรถทีมงานพัง
ในเวลาที่จะมาหาบ่าวเทิดสบายตอนบ่าย
ปาไว้ปาไว้
ปลาไหนไหน
ย่านคนหลักเนาะ
ทำไม
ไปสิหรอกเนาะ
พอน้องแพทย์รถเพรถเพบ่
ติดบ่ได้บ่พ่อแพทย์เพิ่นว่าจังไดล่ะ
นี่แล้วยังไม่ได้ไปเลยนี่
เพิ่นว่าจังไดล้านเพิ่นว่าจังได
เป็นว่าได
เดี๋ยวว่าแบดเบิดเดี๋ยวนะ
แบตเตอรี่เบิด
โอ้ยอย่าวัดไปได้ก่อย
เอาหมอแบตอันเฮียบอสเขาออกมาใส่
เจ้าลืมเจ้าลืมขาตั้งขึ้น
จวดแล้ว
ขาตั้งยังก่อยค้ำมันแล้วเฮ็ดมันแล้ว
ผมจะดึงดึกทิมแล้วเนาะ
อีดึงนึกทีมแล้วเฮ็ดไปแล้ว
คือว่ามอดไว้กี่นี้
หมอนี่ได้ขี่มาได้ดีเขาอยู่
ถึงก็เหี่ยวใส่โจกไปยอดใส่ทางน้ำมัน
ขอเสียเงิน
อื
พอลูกแพทย์นอกกระมองเออ
ม บ่แม่นแนวแล้วแบบนะเอ้ยใบยากเพอแล้ววะ
ยอหน้าเพอก็ได้อะขึ้นคืดไปแล้วแบบนี้
เอ้ย
เออไปแล้วเพิ่นกับผม
ฮอตห้านเลยเด้นี่
มันก็ได้กินหลายแล้วนะ
ฮอตห้านเลย
อยู่ห้าแล้วเดี๋ยวนี้
ให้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 ไอ้อันนั้นมา
ปลาไว้ปลาไว้
บ่ต้องปาเอามาให้เขากินโลก
เอาไปชิปที่เดี๋ยวนี้
ปลาไว้ได้ไหม
ใส่ปลาหมึกน้ำเด้อเพอน่ะบ่มีปลาหมึกแล้วบ่ต้องมา
ปลาไว้ได้ไหม
ปลาได้ไหน
ย่านได้เนาะ
ย่านไปได้อยู่ห้านช่างเขา
เขารับผิดชอบหรือว่าเนาะ
ท่านช่างกันย่านได้เนาะ
อ๋อ
ย่านได้มาอีก
ด้านในมาอีกมันแน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็ขับไปเอาล่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวสิลองเบิ่งกัน
เจ้าจีลองมัน
เด้รถเพหลีพี่น้องเอ้ย
แบตเบิดเพิ่นว่า
เจ้าของแล้วว่า
บ่
บ่รถพ่อแพทย์บ่เต็มเราถือเนี่ยเด้อพ่อแพทย์
บ่เจ้าหูหนวกจะว่าเขาเว้านะ
แบตเราเบิดติดบ่ได้
อืมตาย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 
ยันนี่คือบ่ได้บ่ยันเอาก็ได้นะเก่าเนาะ
มันรถทันสมัยเด้ตุ
มันยากที่แล้วข่อยจึงบ่อยากซื้อนะ
รถทันสมัยนะ
รถทันสมัยนะมันบ่มีอันยัน
ข่อยบ่ซื้อได้รถบ่มีเงิน เงินบ่ฮอด
เงินบ่จุบบ่
อ่าเด้อ
เอ้ย
อิหยังอีก
เดี๋ยวกันแล้วก่อนนะเถิดดู
เฮ้ย
เจ้าเว้าให้เราน้อยใจฮะ
ลิงลิงเนาะลากับลาลิงลิง
เว้าจะให้เทิดน้อยใจ
โอ้แพงบักหลาแพง
นั่นนั่นแล้วอะ
เฮ้
แพง
อ
แพงแล้วบัดเนี้ย
นี่ละก่อน ก่อนไอ้เทิดแบบว่าย่านไอ้เทิด ไปอั่นหาผู้สาวน้อยบ่เราบ่ไปดอกไอ้เทิด
บอกให้เธอเราแม่นคนมักนอกใจแบบนั้นถ้าเรานอกใจจังไดก็ค่อยเราเปื่อยเองบ่อยากเขาด่าบ่อยากเขาปล่อยดอกนอกใจลูกเมียนะ
ลาวเฮ็ดจัก
บ่นอกใจแล้วลูกเมียเนาะ
นอกกายสิบ่
นอกไก่ย่ามันคะแนนอย่าไปหาเสริงฮีคนอื่นเขา
เอาแล้ว
คอยบ่มัก
บ่มักบ่
ก็บ่มักสันดานสัว
อย่าลืมเด้อไอ้บอกนะเก็บ
เมียมี
เก็บขี้เหงื่อจูดเด้อคันอยากได้เงินเด้อ
และอยากเสียเงิน เว้ยหมดปัญญาแห้งและเมียก็มียังอยากเสียเงินไปหานอนกับกะหรี่เอ้ยมีแต่คนหมดปัญญาเท่านั้น
เสียเงินบ่มีเหตุผลบ่
เออ
เสียเงินบ่มีเหตุผลเหรอวะซื้อนะมากินแน่แซ่บๆแบบมันมีแห้งเนาะสบาย
ดีกว่า
เออ เมียก็มีกันผู้บ่มีเมียนะแม่นนะ
โอ้ย
เมียก็มีอยากไปนอนนำผู้สาวบ่
ปรับมาชิบ
ครับมักซิบ
ว้าวถือเฮงบ่เถอะ
กันเมียมีนั่นยังสิไปหานอนนำคนอื่นเขานำพัวนำบาปตายแล้วบ่เกิดบ่พูดบ่เกิด ถ้าบ่มีเมียนั่นไปได้ ต้องนอกใจลูกเมียนั่นคาล่ำถ้าบ่มักกระทิมให้คนอื่นเอาซะ
เมียได้
อืม
บ่ให้นอกใจ
บ่ให้นอกใจคอยนะ
ก็บ่มักแล้วทิ่มให้ผู้อื่นเอา
อืมแล้วโตนะมักมักไปลินผู้สาวก็ไปหาเลยไปหาเลาะเซิงมันนี่คันเขาเอานะยันว่าเขามักแต่เงินนะ
หือ
พวกกะลีเขานะเขาไม่ได้มักโตต้นเขาดอก
ปั๊บมาชิบอีก
อืม
เดี๋ยวไผสิเว้าแบบนั้น
อะไรแหละ
ใช้อบบ่
นี่อบนี่
เราว่าแม่นเนี่ยบ่เถิดคันว่ามีเมียอยู่นี่คันมีเงินไปจ้างนั่นเสียเงินบ่มีประโยชน์แล้ววะ
อืม
ซื้อกินให้แซ่บดีกว่าแล้ววะเราเห็นจากความ
แม่นบ่
บ่ให้นอกใจลูกใจเมียมันบ่ดีแล้วนะ
เราบ่ฮอดบ่ให้นอกใจ
แม่นคันว่าผัวนอกใจลูกใจเมียคันว่าเมียนอกใจผัวเด้บัดนี้นะ
เมียบาปเอ้ย
เจ้ากัน
บ่าวเทิดว่าเจ้ากันนี่ฮะ
ว้ายมาได้เจ้าแล้วบักเทิดนอกใจค่อยหามาเว้นซะละ
นอกใจจังไดเราบ่ได้ไปทางไหนเราบ่เคยนอกใจดอกบ่าวเทิดฮะ
อ่า แล้วกัน
คันเราไปก็ไปหาอยู่หากินไป หาการกบการเขียดซื่อๆยันบ่มีแรงมีงาย
ไปหามีผู้ผู้สาวป่าบ่แม่นบ่
เราบ่เคยไปหาดอกอันผู้แซ่ผู้ชาวนะ
ย่างนี่นะกูปาดคอมึงได้เถิดเข่าเซยได้นี่เออผ้าหอยได้นี่กูว่าผ้าหอยเลยนี่
มันเจ็บได้นะเฮ็ดเฮ็ดกันได้หักแพงกันได้สองคนนะ
อยู่สองคนหนึ่งเนาะ
แม่น
มีกันสองคน
มันเจ็บมันปวดแล้วมัน
นี่
ทรมานแท้ๆได้เลือดออกสองคนก็มีแต่หักแพงกันนั่นแหล้วว่ามันจึงดี
ผู้หญิงไม่ร้าย ถ้าผู้ชายไม่เลวซะก่อน ถ้าเธอบ่อยากเลือดร้อนก็คิดก่อนจะทำอย่างไร
จำไว้เรื่องเถอะ
หลากหลายแนว
ผู้หญิงต้องร้าย ว่าถูกผู้ชายเลวๆทำร้ายใจเลวมาก็ได้ไป แค่บักเธอตายแล้ว
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ห้องเพลงบาดนี้ฮะ เอาเสียงเพลงนี่
เจ้าเคยเห็นว่าฮีแกะเบี้ยฮะ
แทนคำบรรยาย ฮะ
เจ้าเคยเห็นฮีแกะเบี้ย
มาสร้างว่าแท้บัดนี้
ฮะ
มาสร้างว่าแท้
คอยใช่ฮีคอยแกะเบี้ยซื้อเบี้ยไหมคันฮีคอยแกะมาเป็นหนึ่งคอยจะเตะคอยคนละห้าบาท
โอ้ย
เอาไหม
มัน
เอาไหมซื้อมาจากห้าหลังนี่ละกินเซ็งกันไพ่สิเมา
เดี๋ยวบ่เมา
มันบ่เบิดหนานะ
อ้าวยังมาเสืออยู่
มันเมาแล้วเนี่ยน่ะลายเว้า
ฮีแกะเบี้ยพาตีนแกะเบี้ยก็ยังได้เลย
ผู้ใดจะเคยเอาหีแกะเบียร์จักเทื่อ
อ้าวยังมาเสือ
เว้าปานอัน
อ้าวยังมาเสือคอยสิแก้ให้เจ้า
ในทีวี
เอาไว้เหี่ยว
เบิ่งหรอก
เอาไว้เหี่ยว
แม่น
บ่
แนวเอาไว้เหี่ยวผู้ใดสิแนวไข่เบียร์
บ่
กะลำบ่เบา
พี่คอยมันแกะเบี้ยเป็น
เหม็น
เฮ้ย
บ่เทิดมีแต่ว่าให้ลงไปอาบน้ำพุ่นแหล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวว่าไปทั่วทีบหลายอาย
เนาะ
เอากาเล่แล้ว
คู่อายคนนะ
ยังมาเสืออยู่
เจ้าเห็นในใส
อ้าวกะฮีคอยมันแกะเบี้ยเป็น
พอพอพอเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
แล้วฮีเมียเจ้าได้แกะฮีไปแกะเบี้ยเป็นบ่มีแต่แกะขี้ฮีเท่านั้นแหละ
บ่เอานะเดี๋ยวนี้บ่แม่นนะ บ่เว้าก็ย่านะตัวนี้นะ
เจ้าหวานเมียเฮ็ดหยังเหรอแกไม่ใช่เฮ็ดหยังหาแง่ตะกี้หาแง่ตะกี้
เอาเป็นเพิ่นเป็นในเพิ่นเมื่อแต่โดนแล้วบ่สองคนน่ะบ่เถิดเพิ่นเมื่อแต่เฮิงเติบแล้วสองคนน่ะเออ
อ้ายปลาทู
ไอปลาทู
ไอ้ปะทูบ่ชื่อแล้วนะ
อืมกับไอไอไอยังไง
รู้จัก
ไอ้จิตบ่ผู้หนึง
ไอคิด
ไอ้จิตกับไอ้ปะทู
รู้จักแต่บ่าวจิต
อืม
กับอ้ายปลาทู
ไอปลาทูนะผู้บ่าวเก่าคอยตะกี้
แต่สมัยสงครามโลกบ่
แม่น <laughs> คอยบ่เอาแล้วแหละ
เอ้าคอยถามผู้ใดเล่าพื้นผีบ้านนี่
บ่
ฮะ
คอยว่าเพื่อนว่าตะกี้นะ
จะบ่ไอ้เถิด
ขี่ยังน่ะ
ฟังก่อนสิว่าเพื่อนอย่าว่า
ผู้ใดว่าพื้นผีบ้านนี่
เอาพังเอา
คนตะกี้นะ
บ้านนี่นะ
ผู้หนึงไปเฮ็ดแฮวผู้หนึงน่ะตีเล็กเสี่ยว
แห่เบิ่งเบิ่งตีเล็ก
ไอ้เด้อมือระวังเลยถ้าคอยเว่าถึกอะ
เว้าเลยแม่
เลย <laughs> ผู้หนึงน่ะไปทำมังอะผู้หนึงน่ะอมมะเขือไว้ ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดว่ะ <laughs> โอ้น่ะพออม อมมะเขือไว้ แล้วผู้นั้นไปเสี่ยงว่ามื้ออื่นนี่ค่อยจะได้กินหยังใส่แหวแล้วมันถึกเลยเด้ <laughs> มันถึกเลยยังบ่คัก <laughs> เออจะได้กินหยังอย่าพอนั้นตอบว่าจะได้กินนี่เมียเจ้าของกับเขา <laughs> เออมื้ออื่นก็เด้งจะเอามาอ้างเพิ่นว่า เห็นมันถึกเลยสิไปปลดเอาดีๆก็บอก เอาลูกปืนไปยิง เอาปืนแก๊ปยิงถึกถึกเสือกมันหลุดเลยมันเลยกินซ้ำ <laughs> มันเลยกินมันได้กินเมื่ออะไรมันเลยตีเลยแกล้งแกล้งเมียน่ะนั่งเบิ้งตีเลยกับเสียว <laughs> ตีเลยกับเสียว สิ้นเมียเจ้าของลูกอี <laughs> ยันเสียวเอง
ตีเล็กกับเสี่ยวเมียนั่งเบิ่งผัวตีเล็กบ่เอาตีนชิ้นทางเว้านี่
บ่แม่
ผัวเห็นจะแล้วบัดนี้หาญาติเสี่ยวเห็นนำฟังสบายเว้าเนาะ
บ่แม่นเมียสิ้นโล
แม่นบ่ สิ้นลุดเอาเลยปานนั่นพุ่นน่ะ
ตึกเส้นหัวบ่บาดนี่
เมียสิ้นลุด สิ้นลูกลูกลูกในหีผัวในยันเสียวเห็น <laughs> หีเมียเลยยังบังมืออะผัวน่ะตีเลยแกลงเต็ง
ไอ้เดินบ่ยังได้เห็นเลย
หี ปัดจกให้เมียปับ
เอาแล้วว่าดี
เมียน่ะก็หุบไปไปเมียน่ะก็หุบไปไปปุบปับ มาแรกตีอีกวันนี้เหล็กดัดมือเลยอะหลอด
ตีเล็กอีก
ตีเล็กอีก
มันฮ้อน
มือมือค่ะจะจกอีเมียตีเล็กอีกปัดเหล็กดาดแล้วเลยอะหลวดหลวด
ตีเล็กไปจับเล็กมันฮ้อน มือฮ้อน มือฮ้อนมาเลียปากเลียใส่ปากแล้วเอานะ
อาย มา มาลีลีให้เมียเองเห็นบอกคอยนั้นคอยนั้นได้ผัวแต่ละคนผัวอยากเลียฮีก็ไม่ให้เลียยันบาป
เอา
ขนาดบอกแม่นจะอยากเลียฮีคอยก็ยังไม่ให้เลีย
อย่าเว้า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 นั่นพอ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 
ด้านบาป อะไรยังบ่เสืออยู่
เออก็อันนี้ก็จะเว้าเนี่ยมันหยาบค่ะเนี่ยมันบ่ดีเนาะ
อืม
มิ
คอยเห็นในคลิปนางโป
อย่าเวา
ลายเน้อะ
โอ้ย
จะไปเห็นพลังนก พลังนกเอาไอ้หน้านั้นหัวซักลงพื้นเตียงให้เอาอีกเออเออหาย
ไม่ได้ตีนนะ
หัวสักลงพื้นเตียงย
โอ้ยเว้าเว้าไปเรื่อยที่เลยเธอ
ยำอีกเออเออนั่นมึงนายปะ
สุดยอดเว้าวจน หัวสมันก็แค่น
เป็นปอดแล้วสบายเจ้า
บอ
ดู
เทยังตัวนะ
ปอดก็ยังครบปอดไอแมนบ่พอ
ดูยาทีว่า
ก่อยเคยได้ยินถ้าเจ้าเล่าพื้นผีอยู่ในดินบ่คืนวาน
พีอยู่ในดิน
พี่ยังสบาย
มันก็มีแหละพีอยู่ในดินเนาะ
อันเพิ่นไปฟังไว้เห็นบ่
บ่แม่นตะกี้นะคนตายมาแห้งอยู่นี่นั่นบ้านเก่าคนตะกี้อยู่นี่นะ
บ้านเก่าไผ
เขาสงครามเขาตีศึกตะกี้คายเขาตีศึก
เจ้าบ่ได้ผ่านบ่นอนกลางคืน
บ่เขาให้อนุรักษ์เบิ่งคอยนะ
เพิ่น เพิ่นไปกวดได้หรอมาเพิ่นไปเกิดแล้วมา
เขาไปเกิดมาเลย
มันโดดเนี่ยเนาะ
อ่า
มีแต่กระดูกเขาซื่อๆอยู่แถวนี้
เพิ่นไปเกิดไปแล้วก็บ่มีแล้วบาดนี้
เจ้าคนนี้จังหู
ไปเกิดแล้วเขาก็กลับมาช่วยเหลือสุคอยผู้ผู้สร้างไว้ในนี้ เท่านั้น
บุญบุญนะเจ้าแหล้วมี แต่ชาติตะกี้แต่เจ้าเฮ็ดบุญบ่แล้ว
เอ้ย
เจ้าเห็นบุญหลายเนาะ
กันบ่เฮ็ดบุญเพิ่นบ่ซอยได้
เนาะ
แม่นคนมีบุญได้เพิ่นจังซอย
เห็นปะเบิ่งมาลำเรื่องอันนั้นนั่นไอตานั้นได้เมียสามคนแต่มาลำเรื่องนั้นอีอีอีตุกขี้คานน่ะเป็นนกขย่างข้าวเลย
เศร้าสูบยาได้บ่เศร้าสูบบุหรี่ได้บ่
แล้วไปกินไปกิน ไปกินอิหยังเลยเขาบ่ให้กิน
สบาย
อันพัวเพิ่นบ่ให้กินดิบแล้วยังไปกินไปเจาะกินอิหยังเลยแล้วก็ตายเลย
กันแม่นบ่
อือ
แสดงว่าเจ้านี่หูจักฮอดนิทานเนาะเสียงเมียงหูจักบ่
ฮู้ไล่เสียงมาหยังเสียวคอยตะกี้นี่ <laughs> คอยเป็นหอย
เสียงเมี่ยงหูจักเบิด
เสียงเมียงเสียงแม่งไงทายอยู่หน่อยเฉย <laughs> จนทางต่อไปเฮ็ดไปเฮ็ดห้างอยู่ในหัวอันอยู่ในหัวหัวกะโหลกเสียงเมียงเลยหักเสียงเมียงเดี๋ยวนี้นะเป็นพระแก้วอะไร
แม่นบ่
อืออยู่เมืองไทยผมกำลังจะกลับมาเมืองลาวบ่แม่น
เดี๋ยว
กำลัง
สิบ่
เดี๋ยวนี้นะเจ้าอันไอ้เทิดน่ะเราใช้อันเบ็ดกบอยู่บ่เฮ็ดได้กินละกบน่ะ
บ่ คอยบ่ได้กินกบ
แล้วอ้อมกินหวานนี่อันเช้านี่แล้วอะ
ให้มานะ
จักแล้ว
น้องทันมาพอน้องแผดทันมาหอดออกตายเติบ
รถเทเนาะ
เมียน
ไอเถอะเราเบิ่งแปวคนนี้คอยให้เราเบิ่งเมดแปวคอยขึ้นที่สี่นี่เห็นปะนี่คอยขึ้นที่สี่
ขึ้นกี่ชีแต่ถึงบ่ได้น่ะ
เอาคอยใส่ทรงกระสันขึ้นที่สี่ให้ลูก
โอ้อย่าไปใช้อย่าไปใช้ได้ช่องสายทัน
ซื้อซื้อซื้อคอยไปหาเงินซื้อซื้อมาม่าให้ลูกคอยกินอยู่บ้านนาทอง
ตะกี้นะบ่
บ่แม่นพี่ไก่นี่
จักจักมีจักคนลูกจะรวมเบิดนะ
ล
ตื้อ
ลูกคนละแปดเอ้ยหกคนเจ็ดคนเลย
จะไปใช้เบิด
ตายสองอยู่นะพี่น้อง
ยังจะคนเหรอ
อืม
คอยไม่ได้ขาย ลูกคอย
ดูน้องพี่น้อง
มีแต่เขาผูกแขนเอาซื่อๆ
โอ้ค่อย